Oxford เนี่ยเป็นเมืองเล็กอะค่ะ แล้วทุกอย่างกระจุกอยู่ที่ในเมืองไง ทุกคนก็สามารถขี่จักรยานไปไหนมาไหนได้หมดเลย เราก็พาเด็กๆนะคะมาเดิน ไปถ่ายรูปกับสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองค่ะ สถานที่อะไรนะคะสำคัญสำคัญ มันสวยมากๆเลย ไป Botanic Park นะคะของ Oxford นะคะ และตรงนี้ค่ะฝั่งตรงข้าม Botanic Park ก็คือ Magdalen College ค่ะ เดี๋ยวแก้ข่าวก่อนนะคะ
ไม่ใช่แมกดาเลนนะคะเรียนโมกเลนค่ะ
How to say hi
สวัสดีค่ะ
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 โอ้
สวัสดีค่ะ
ว้าว นี่เพื่อนคนไทยของเรานะคะ
No idea what she said.
ทำอะไรกันคะวันนี้ หยิบมาจากประเทศไทย ช่วงเบรกนะคะ พาเพื่อนฝรั่งกินขนมนะคะรสต้มยำ Hi Hola สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ได้อะไรทาน
มีกล้วยกับช็อกโกแลตขโมยโฮสมา
กล้วยกับช็อกโกแลตพี่ก็จะมีแอปเปิล
มีส้มด้วย
Thank you ใช่ มีส้ม มีแอปเปิลมีเครปได้อะไรกิน
peanut ใช่เอา
Peanuts
มาจากบ้าน
อ๋อ นึกว่า นึกว่า from Thailand เราได้อันนี้มา Apple
แอปเปิลของโฮสเหรอ
Peanut อ๋อ มันคือโกแก่นี่ว่ะ
อืมมันคือโกแก่
ดูแก๊งเด็กไทยนะคะ ตื่นเต้นนะคะ ลูกโป่งไม่เคยเห็นกันค่ะ
อันละอันละหนึ่งปอนด์
เอออันละปอนด์ค่ะ ที่บ้านได้รับฟรีค่ะ ก็คือได้คนละอัน สรุปเขาอะได้กำไรแล้ว ไปกันค่ะ วันนี้อากาศหนึ่งองศานะคะ จนถึงกี่โมงไม่รู้แปดโมงก็ยังหนึ่งองศาอยู่ เด็กๆก็แต่งตัวแบบเนี่ย เข้าบ้านหิมะนะคะ นี่ก็ Marks and Spencer บ้านเราอะค่ะ นัดกันอยู่ตรงแยกธนาคารข้างหน้าแต่มาเจอกันที่ Marks and Spencer ตลอดเลย แล้วก็ Popeyes นะคะ เป็นร้านไก่ทอดแสนอร่อยอะค่ะ ชอบชอบอร่อย วันนี้ทาน Popeyes เป็นยังไงบ้างคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแยกธนาคารนะคะ ฝั่งนู้นไม่ใช่ธนาคารนะแต่ว่าเป็นร้านกาแฟค่ะ ก็เรียกกันว่าแยกธนาคาร นัดกันมาเจอตรงนี้ เดี๋ยวเลี้ยวซอยนู้นแล้วก็ตรงตรงไปแต่จริงๆเหมือนมันทะลุทางนี้ได้แต่ถนนทางนู้นสวยก็เลยพาไปทางนู้นดีกว่า ไปซอยนู้นดีกว่าสวยกว่า แล้วค่อยเดินวนกลับมา เป็นวันอากาศดีๆไหมคะ ไปถ่ายรูปกับสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองค่ะ สถานที่อะไรนะคะสำคัญสำคัญ มันสวยมากๆเลย ฝั่งนี้ก็มีร้านอาหารกินเล็กๆนะคะ เป็นทางเข้ามอ มาเดินเล่นแบบสวยๆ
ตอนนี้เราไปไหนกันนะ
เราจะเดินไปโบลิเดียน ตรอกซอกซอยนะคะ สวยงาม เราก็พาเด็กๆนะคะ มาเดินข้างกำแพงนะคะ Christ Church นะคะ มีกาด้วยค่ะ เป็นสวนที่ล็อกไว้นะคะ หรือว่าเข้าทางนู้นได้ก็ไม่รู้ นั่นน่าจะเป็นตึก Christ Church ค่ะ อากาศดีมาก อากาศเย็นๆประมาณห้าองค์เหรอคะ กี่องค์เนี่ยวันเนี้ย เนื่องจากไม่มีแดดเลย
ก็คือต้องใส่หูฟังไงถ้าไม่ใส่แบบเปิดลำโพง
ถึงแล้วนี่แหละ ข้างหน้าเลย ถึงแล้วค่ะทุกคน พาอ้อมมา ใบไม้กำลังเปลี่ยนสี ใหญ่มากเวอร์ เด็กๆข้างในเป็นร้านขายของฝาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปทัวร์ ถ้าเกิดจะมาทัวร์มารับตัวไอ้ทัวร์ได้ เราอยู่กันที่ Christ Church ค่ะ ตอนนี้เด็กๆกำลังจะเข้าไปเยี่ยมชม Christ Church กันนะคะ เออ ตอนนี้ก็ไปรับแบบไกด์มาแล้วนะคะ มีไกด์ทัวร์คนละอันนะคะ แล้วก็จะเข้าไปกันค่ะ เขาใส่เสื้อ Oxford นะคะอ้าวเฮ้ย มีอะไรคะที่สำคัญห้องอาหารแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ปะ
ใช
แฮ่ร์รี่พอตเตอร์แล้วก็อ่าลานลานฝึกไม้กวาดอะ
ค่ะแล้วก็ ใช่
ได้มาส่งมาส่ง ให้เด็กๆเข้าไป
แล้วก็มีแฟร์ที่เป็นทาง
เออเออเออทางบันไดตรงที่เขาเดินกันตรงนั้น
เออบันไดบันไดบันไดวันแรก่
ใช เยี่ยมเลย
เดี๋ยวเราจะเข้าไป สวยมากแบบสวยแบบสวยยิ่งกว่าในนิยาย
สวยสุดๆข้างใน
แบบต้องมาเห็นกับตา
สวยมาก
สวยมาก ถ้าใครที่ชื่นชอบสถาปัตยกรรมนะคะ ต้องมาชอบที่นี่แน่ ที่นี่สถาปัตยกรรมสุดยอดมาก ที่นี่สวยมากค่ะทุกคน มีค่าเข้าประมาณ สิบห้า ปอนด์สำหรับเด็กหนึ่งคน ผู้ใหญ่จะประมาณ สิบหก ปอนด์ค่ะ เพราะว่าคุ้มมาก ยิ่งถ้าเป็นคนที่ชื่นชอบสถาปัตยกรรม ประวัติศาสตร์ หรือว่าแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเราๆนะคะ ก็แนะนำทุกคนต้องมา
สวัสดีตอนบ่ายนะคะ บ่ายวันจันทร์หลังเลิกเรียนนะคะ หลังทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เรามีไป Botanic Park นะคะ ของ Oxford นะคะ และตรงนี้ค่ะฝั่งตรงข้าม Botanic Park ก็คือ Magdalen College ค่ะ สวยมาก ดูสิ สวยเป็นอันดับ โอ้โห อันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ อันดับต้นๆเลย ดูสวยมากๆเลย Magdalen College นะคะ ไม่ใช่มหาลัยดิ มันเป็น college สวยมากอ่ะ ดูดิ อ๋อ เมื่อกี้พูดผิด เรากำลังจะไป Botanic Garden นะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ก็คือฟ้าแบบนี้มีแดดนิดนึง ถือว่าดีค่ะ เพราะฝนไม่ตก คนเดินเต็มเลย คนขี่จักรยานก็เยอะมากๆเลย ข้อดีของเมือง Oxford นะคะ ก็คือ Oxford เนี่ยเป็นเมืองเล็กอะค่ะ แล้วทุกอย่างกระจุกอยู่ที่ในเมืองไง ในเมืองก็แบบมีพื้นที่ไม่มากใช่ป่ะ ทุกคนก็สามารถขี่จักรยานไปไหนมาไหนได้หมดเลย อ๋อ นี่ทางเข้า Botanic Garden ถึงแล้ว สวยงาม ดูนะคะ เขาบอกว่า free entry for under sixteen นะคะ ส่วนเรานั้นเข้าได้เลยไหมอ่ะ น่ารักจังเลย Hi, a ticket for one, please. I
Um, are you a student?
Yes, um, I'm study here, but I don't have um i- in the college, but we don't have the student I D. With a group of one, two, three, four, or five students, just get in. Okay, here.
Thank you very much. เดี๋ยวเราจะไปเดินหาสาวๆหนุ่มๆนะคะ ที่พ่อมากันแล้วนะคะ ไม่รู้อยู่มุมไหนนะคะ เรื่องโบ๊ะบะของวันนี้ก็คือ เราได้ห้าบาท น้องจ่ายคนละ หกจุดสาม บาทค่ะ ฟังไหมล่ะ เป็นสวนพืชพันธุ์นะคะ โทรถามน้องก่อนว่าน้องอยู่แถวไหนนะ เราก็ได้แมปมาหนึ่งแผ่นนะคะ ค่าเข้าห้าปอนด์นะคะ เจอเด็กๆแล้วค่ะ น้องไม่เอาแมปมาหรอ พี่ได้ห้าบาท
ห้าปอนด์
ทำไมอะ
Student discount เหรอคะ
ใช่ พี่บอกพี่เป็นนักเรียน
ต้องหาบัตรเหรอ
ก็บอกว่าไม่มี พี่เรียนที่ โอ อี ซี
ไม่ไป
เขาบอกว่า sorry
พี่เป็นคนละคนคนใหม่ ก็บอกเพื่อนที่เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้เนี้ย กลุ่มเมื่อกี้ <laughs> ปลาอะไรหรอคะ มาร์กอย่า เดี๋ยวโดนนางเงือก มันเหมือนปลาคาร์ฟตัวเล็กอะ แต่มันคือปลาสอดอะพี่ว่า ลองลองดูน้องลองดู โอ๊ยทำไมเยอะจัง มันเหมือนลูกปลาคาร์ฟเนาะ อาจจะเป็นปลาคาร์ฟพันธุ์อังกฤษอะค่ะ สดใสสดชื่น
สดชื่น
อันนี้ก็จะเป็นสวนผักสวนครัวนะคะ ผักอะไรคะฝั่งนู้น น่าจะเป็นตำลึงค่ะ อุ๊ย เห็ดคงเห็ดโคนเนี่ยอาจจะมีได้นะคะ เพราะว่าฝนตกทุกวันโอเคค่ะ เริ่มเลย หลังจากที่เราออกมาจากสวน Botanic Garden นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ในวิทยาลัยแมกดาเลนนะคะ วันนี้เราก็ได้เข้ามาเป็นแบบบัตร Family ค่ะ เรากำลังจะไปหารูปอันนี้ สวนสวยๆ น่าจะอยู่ฝั่งนู้น เอา น้องฝั่งนู้นอะสวนสวยๆ กำลังจะไปหา แล้วเลยเห็นป้าย private ดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เขาบอกเป็นวิทยาลัยที่ร่ำรวยอู้ฟู่ที่สุดในโลก อ่าเนี่ย อันนี้คุ้มเงินนะคะ สวยกว่าสวนเมื่อกี้จ้ะ ไฮเดรนเยีย สวยจริง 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 สวย อ๋อ อันนี้เป็นทางเข้าหลัก เอาใหม่ เดี๋ยวเราเริ่มเข้ามาใหม่นะคะเขาบอกว่าประตูประตูคาเฟลเนี่ยเปิดอยู่ มันเป็นเครื่องเล่นดนตรีป่ะ อุ้ยสวยมาก เลิศ อ๋อ มันเป็นที่แบบนั่งคุยกับพระเจ้านี่หว่า นี่ไง มันเป็นเครื่องนี้ไง สวยจังเลย ทุกคนหนีไปหมดเลยอะ น่ากลัวอยู่เลย เมื่อกี้เป็นคาเฟ่เมื่อกี้น่ากลัวมากอยู่เหมือนกัน มันมีศพจริงๆ ไอ้แชมป์เอาพี่ไปปล่อยทิ้งไว้เมื่อกี้เนี่ย แต่เลยไม่มีใครในห้องเลย อันนี้สวนสวยมากนะคะ คุ้มค่าเข้าแล้วค่ะ ยี่สิบแปด บาทกี่คนไม่รู้ หารเจ็ด เขาบอกว่าเป็นมหาลัยที่อู้ฟู่ที่สุด เชื่อว่าจริงอะค่ะ สวยจัง โอเคค่ะ วันนี้ก็น่าจะเพียงพอกันเท่านี้ค่ะ ก็มาเดินเล่นกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว เก็บทุกมุมแล้วนะคะ สวยมากมักดาเลนนะคะ แล้วอยู่แบบเดินออกมาจากเมืองนิดเดียวถึงเลย สวยสุดๆ สวัสดีค่ะ ถึงช่วงเวลาเบรกกันแล้วนะคะ เช้านี้ก็เรียนกันไปตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง ตอนนี้ สิบโมงห้าสิบหก ไปไหนกันคะ Where are you going? เราลงไปเบรกกันค่ะ มามีแซนด์วิชกับแอปเปิลมาทานนะคะ เดี๋ยวพาลงไปเบรกห้องเรียนเราค่ะ ก็จะมีคนประมาณนี้ มีอยู่ประมาณสี่บวกห้าบวกสี่ แปด แปด บวกห้า สิบสามคน ตรงนี้ก็เป็นแบบข้างหลังข้างล่างนะคะ ก็เป็นแบบมุมให้พักผ่อน โอ้น่ากินมาก เราได้ชิ้นใหญ่
ไม่หนูขอเขา
มันอร่อยมากทุกคน อ่ะ จริงไหม
ของนี้อร่อยมาก
ดูดิมันอร่อยมากจน จนป๊อปจังต้องแนะนำให้เพื่อนให้สเตฟกิน ไฮโอลา และในวันอากาศหนาวๆนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ทุกคนกินนะคะ อุ่นๆนะคะ วันนี้เราจะไปไหนคะ
วันนี้เราจะไปกินอาหารญี่ปุ่นกับ
เพื่อนในห้อง
กับเพื่อนในห้อง พี่มิ้นฝากถือหน่อยหนูจะใส่โค้ด
มาพี่ใส่เสร็จละ สวัสดีค่ะ หลังจากเลิกเรียนวันนี้นะคะ นี่เดินออกจากโรงเรียนกันแล้วค่ะ ดูดูโรงเรียนแบบ เอ้ย อากาศดีโรงเรียนก็สวยนะจ๊ะ ใบไม้ที่ไม่เป็นสีแดงสักที แต่ว่าเละแล้วอะที่นี่ใบไม้ไม่ค่อยแดงเลยอะเพราะว่าฝนตกบ่อยเนาะ ใบไม้เขียวหมดทุกต้นเลยอะ
สิ่งสิ่งที่แดงตอนนี้คือหน้าหนู
<laughs> ใบไม้ไม่แดงนะคะ แต่ว่าหน้าน้องลอกนะคะ แตกหมดเลยนะคะ เอาแว่นออก
ใครใครจะมาต้องต้องเช็คผิวดีๆนะคะ ไม่งั้นมันจะเกิดเรื่องน่าเศร้า
เรื่องเรื่องหน้าหน้าแตก เรื่องหน้าลอก วิวเมืองเมืองเรานะคะ นี่เราเดินอยู่ข้างหน้าสาว Oxford ท่านหนึ่งอะค่ะ เนี่ย Oxford University
เรียน Oxford หนูเรียนโมกเลน โมกเลน
มกมกเลนเดี๋ยวแก้ข่าวก่อนนะคะ
ไม่ใช่แมกดาเลนนะคะ เรียนโมกเลนค่ะ
ขำก็คือมอนั้นน่ะนะคะ ที่เราไปกันมานะคะคำเขียนนะเขาเขียนว่า M E G D A L E N แมก
ใช่
ดาเลนตามตัว
ดาเลน
แต่ว่าฝรั่งเรียกว่า
โมกเลนโมกเลน
อ่า
College นะคะ
มอกเลน because of เอ่อภาษาในสมัยก่อนเนาะเขาอาจจะไม่ได้พูด
เขาอาจจะเรียกควบๆอะไรอย่างเงี้ยเร็ว
ใช่ไม่ ไม่ได้พูดเหมือนกันอาจจะมีอิทธิพลจากภาษาต่างประเทศมากเลยมากเลยเหมือนคำว่า Bicester Village
ๆไบ เออเราอยากรู้ว่าคืออย่างไบเชสเตอร์อย่างเงี้ยก็บิชเตอร์
ใช่ Gloucester
กลอสกลอเชสเตอร์ก็เป็นกลอสเตอร์
Gloucester
แล้วแมนเชสเตอร์ทำไมเป็นแมนเชสเตอร์
เออทำไมไม่ใช่
ทำไม
Moshter
มอชเตอร์
Mosher
อาจจะเป็นสำเนียงคน Oxford อะ
อ๋อ
เพราะว่าแมนเชสเตอร์มันอยู่สูงกว่าเขาอาจจะแบบเขาอาจจะเขาอาจจะพร้อมที่จะออกเสียงให้มันเต็มคำ
อ่ะ ข้างหลังนะคะ สอนภาษาไทยให้กับเพื่อนฝรั่งนะคะลิเซอร์ สวัสดีค่ะ
Oh,
นี่เพื่อนคนไทยของเรานะคะ
no idea what she said. <laughs>
She's saying you're Thai. You our Thai Thai friend.
Yes,
Ah, yeah.
our Thai our Thai friend.
I'm, I, I'm super Thai. Yeah. สวัสดี ค่ะ
She's she's my cousin.
Yeah, yeah, yeah.
Wow.
We, we are so like, yeah, of course.
Yeah, yeah. Yeah. We were born in the same hospital.
Yeah, in the same day too.
Wow.
Yeah.
Ooh.
<laughs> Exactly same time.
Your twin.
Yeah, of course.
Do we look
เนี่ยนะคะพวกเพอร์เจอร์นะคะ
No, they're not.
เราก็นั่งกินข้าวที่อนุสาวรีย์สวยๆได้นะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ ตอนเช้าฝนตกนะคะ ตอนกลางวันแดดออกค่ะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่เราเดินทางเข้าเมืองในทุกๆวันถึงในเมืองแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็น bus stop ที่เราจะมาลงกันในเมืองนะคะ ก็จะมีตรงเนี้ยอนุสาวรีย์อะไรเขาสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีอาร์ชมอรีนตรงนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบจุดรวมพล จุดนัดหมายค่ะ โอ้โออากาศดีจริงวันนี้ ถนนน่ะติดไฟแล้วค่ะ แต่ยังไม่เปิดไฟ จะเปิดหลังจากที่เรากลับไปน่าจะเปิดเดือน November เปิดหนึ่งเดือนก่อนคริสต์มาส The point one ถึงร้านแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทานอาหารจี้ปุ่งนะคะ เป็นร้านน่ารัก หลังจากจบมื้ออาหารหลักของเรานะคะ เราก็เดินมาต่อที่ George and Denver นะคะ ร้านไอศครีมบ้านฉันนะคะ ยำไฟ the Sundae Waffle
อร่อย
อร่อยเลิศอัน yes อัน you เนี่ย
อร่อยเหรอ
bye bye ค่ะ จบคลิปไป เพียงเท่านี้ก่อน bye.